Hello Hello สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับชนัดดาพาทำอีกแล้วค่ะ
วันนี้
ชนัดดาพาทำภูมิใจนำเสนอ
แกงเปรอะหน่อไม้สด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 
เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะทุกคน เราไปทำกันเลยค่ะ
อันดับแรกที่เราต้องทำนะคะ
จะต้องไปแช่ข้าวเหนียวก่อนค่ะ
เพื่อที่จะนำมาทำเป็นข้าวเบือนะคะ
ใช้ข้าวเหนียว 3 ช้อนนะคะ
นำมาล้างน้ำสัก 2-3 น้ำค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ
หลังจากนั้นเราไปทำการต้มหน่อไม้กันเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นหน่อไม้สดที่ฝานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เราจะใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ
ใส่หน่อไม้สดที่เราฝานแล้วลงไปได้เลยค่ะ
แล้วก็ต้มทิ้งไว้ประมาณสัก 15-20 นาทีนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนน้ำออก แล้วก็ต้มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้มแบบนี้ประมาณ 2 รอบนะคะ
พอครบเวลาและจำนวนที่กำหนดแล้ว เราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ
เรามาโขลกเครื่องต่อเลยนะคะ ใส่พริกสดลงไปค่ะ
หรืออยากจะใส่พริกแห้งลงไปก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ
ใส่หอมแดงลงไปค่ะ
ก็โขลกวัตถุดิบทั้งสองอย่างนี้ให้พอหยาบๆนะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน
ต่อไปเรามาตำข้าวเบือกันนะคะ
อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวที่แช่น้ำไว้ครบ 3 ชั่วโมงแล้วค่ะ
เราจะนำมาโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ
กรรมวิธีแบบนี้เขาเรียกว่าข้าวเบือค่ะ
ชนัดดาจะใส่น้ำย่านางลงไปเลยนะคะ
แล้วก็คุเลน้ำย่านางกับข้าวเบือให้เข้ากันเลยนะคะ
พอส่วนผสมทั้งสองอย่างเข้ากันแล้ว เราก็มาใส่ในหม้อของเราได้เลยค่ะ
ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะทุกคน
ไปจ้า เราไปใส่เครื่องที่เราโขลกไว้กันได้เลย
เราจะทำการปรุงรสกันต่อเลยนะคะ
เปิดฉากด้วยนางเอกเลยค่ะ ใส่ผงนัวลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้ำปลาร้าลงไป 1 ทัพพีครึ่งนะคะ
ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชาค่ะ
แล้วก็คุเลคุเลให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะ
ถ้าแลดูน้ำน้อยๆ เราก็สามารถใส่น้ำย่านางลงไปได้นะคะ
วันนี้ชนัดดาใช้น้ำย่านางทั้งหมด 600 มิลลิลิตรนะคะ
เราจะต้องคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
เพื่อไม่ให้ข้าวเบือติดก้นหม้อค่ะ
พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาหน่อไม้ที่เราต้มไว้มาใส่ได้เลย
ที่บ้านไม่มีพริกอ่อนนะคะทุกคน
เลยจำเป็นต้องใช้ลูกโดดแบบสีแดงๆนี่เลยค่ะ
วันนี้ชนัดดาใส่มะเขือพวงด้วยนะ
เนี่ยชนัดดาชอบมากเลยนะคะทุกคน มะเขือพวง
กินกับอะไรก็อร่อย
เดี๋ยววันหลังจะทำน้ำพริกกะปิสู่กิน
ใส่มะเขือพวงด้วย
โอ้ยพูดมาแล้วก็หิวเลยค่ะ
เรามาใส่หอมต่อเลยจ้า
ตามต่อด้วยใบชะอมนะคะ
บ้านชนัดดาเอิ้นว่าผักขาค่ะ
ต่อด้วยผักคุณตู่ค่ะ
ภาษาไทยเพิ่นก็สิเอิ้นว่าใบแมงลัก
แล้วเราก็จะโคเลโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะ
ดูหน้าตาสิคะทุกคน น่าทานมากๆเลย
เหนียวเหนียวข้นๆ โอ้
ขอชิมก่อนแล้วกันนะคะทุกคน
แซ่บหลายค่ะ
พร้อมเสิร์ฟใส่ถ้วยมาได้เลย
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ บอกเลยว่าฟินมาก
สำหรับวันนี้ชนัดดาพาทำขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ